ครับพี่กิติครับ ในปีนี้ครับจะมีกลยุทธ์การตลาดแคมเปญอะไรออกมาเพื่อดึงดูดลูกค้าอีกบ้างครับ
ครับผม ในส่วนนี้อาจจะต้องขออุบเก็บไว้ก่อนเนาะแต่ว่าแน่นอนครับในเมื่อทุกอย่างเกี่ยวของเราเนี่ยก็คือเรื่องของการนอนเพราะฉะนั้นชีวิตดีๆเริ่มต้นจากการนอน
อ่า ครับ จ้ะ
เราจะมีแคมเปญที่เกี่ยวข้องกับที่นอนออกมาแน่นอนครับผม
แต่จะมีอะไรบ้างขออุบไว้ก่อน
ครับผม
ยิ่งใหญ่ไหมครับใบ้นิดนึง
สนุกแน่นอนครับ
แน่นะครับ มองทิศทางตลาดผู้บริโภคในปีนี้ยังไงบ้างครับ แล้วก็อะไรคือจุดเด่นจุดแข็งของ Mattress City ที่จะแข่งขันในตลาดนี้ครับ
ก็จากปีที่แล้วนะครับกลับมาจนถึงปีนี้เนี่ยผมว่าในเรื่องของการแข่งขันในการนำเสนอสินค้านะครับในการนำเสนอคอนเทนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะแข่งขันกันสูงมากขึ้นนะครับในส่วนของ Mattress City เราเนี่ยเราเราเน้นในเรื่องของความจริงใจนะครับแล้วก็อย่างที่เราสร้างแคมเปญนี้ขึ้นมาเพื่อนำเสนอ fact หรือความรู้สึกที่แท้จริงที่ผู้บริโภคเนี่ยเป็นผู้บอกต่อผู้บริโภคเพราะฉะนั้น จุดสำคัญของเราเนี่ยคือนำเสนอในเรื่องของ fact และอย่างที่สองด้วย Mattress City เราเนี่ยมีสินค้าที่มีความเป็น Variety ทั้งแบรนด์จากต่างประเทศนะครับแล้วก็แบรนด์ในเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นตัวจุดแข็งของเราเนี่ยก็คือลูกค้าเข้ามาเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปลองที่ไหนก็ตามแต่แต่เมื่อมา Mattress City คุณได้เครื่องนอนที่นอนที่ตอบโจทย์คุณแน่นอน
ครับโควิดมีผลกระทบกับธุรกิจหรือไม่ครับ
อ๋อปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะ พฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับแน่นอนแต่แต่ไหนแต่ไรเวลาที่เราจะซื้อสินค้าเราจะซื้อที่นอนเนี่ยเราอยากจะรู้สึกว่าอยากสัมผัส อยากไปลองแต่ด้วยโควิดเนี่ยก็ทำให้ข้อจำกัดในเรื่องของการทดลองสินค้าเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ สินค้าที่นอนเนี่ยมันยังคงมีความจำเป็นที่ต้องซื้อหมายความว่าความต้องการไม่หายแต่วิธีการหรือการเลือกซื้อเนี่ยมันยากมากขึ้นครับอันนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิดโดยตรง
ครับ แล้วพฤติกรรมผู้บริโภคเขา มีการเปลี่ยนแปลงไหมครับพอช่วงโควิดเขามีการวิเคราะห์เรื่องที่นอนเรื่องอะไรแตกต่างจากเดิมไหมครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนอย่างเดิมทีนะครับพฤติกรรมผู้บริโภคเดิมทีเนี่ยก็อ่ะเฮ้ยฉันจะซื้อที่นอนก็ ขับรถไปตามห้างมาตามร้านขายที่นอนอ่ะทดลองนอนแต่พอมันปิดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้าเริ่มศึกษาเพิ่มขึ้นนะครับโดยศึกษาผ่าน Facebook อ่าศึกษาผ่านตัวเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็พูดคุยกับแอดมินแล้วข้อจำกัดที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นว่าเราลูกค้าไม่สามารถมาลองได้เพราะฉะนั้นลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมมายอมรับในเรื่องของคอนเทนต์มากขึ้นว่าเอ้ยอันนี้ใช่ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดแคมเปญนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ว่า ในปีนี้เนี่ยโควิดเนี่ยที่มันเข้ามาในฝั่งของ Mattress City เราก็เตรียมรองรับในเรื่องของตัวการเข้าถึงจะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงผลิตภัณฑ์ได้แม้กระทั่งไม่ได้มาทดลองนอนจริง
ครับสำหรับแคมเปญนี้ครับ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่บ้างครับ
ครับ ก็ willing หรือวัตถุประสงค์ของเรานะครับก็คืออยากให้ผู้บริโภคนะครับเข้าถึงผลิตภัณฑ์นะครับว่า แม้ว่าคุณไม่สามารถที่จะเข้ามาทดลองสินค้าได้แต่คุณอย่างน้อยสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาหรือแคมเปญที่เราพัฒนาทำขึ้นมาเนี่ยเราต้องการให้ผู้บริโภคนะครับได้รับสัมผัส จากผ่านจากตัวแทนนักนอนนะครับเรียกว่าเป็นประสบการณ์สำเร็จรูปนะครับที่จะทำให้คุณ ใช้ในการประกอบการตัดสินใจซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่นอนเครื่องนอนครับผม ครับขอบคุณครับ
ครบถ้วน เป๊ะปัง ซูมด้วยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆในซูมด้วยนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านอ่องฝากด้วยนะ ฝากเรื่องราวของงานวันนี้ด้วยนะครับ รักทุกคนจ้าขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ